อ่ะครับวันนี้จะพามาชมรถกระบะนะสี่คูณสี่ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในร้านที่มีตอนนี้นะลูกค้าหาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น Revo V-Cross หรือแม้กระทั่ง Athlete นะต้องบอกว่าเหลือเพียงหนึ่งเดียวตอนนี้ครับเพราะว่าอะไรหายากมากนะมาเท่าไหร่หมดเท่านั้นพี่สี่คูณสี่ Mitsubishi Triton Athlete ครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Limited Plus นะปี สองพันสิบแปด เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะว่าสภาพเป็นไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยอันดับแรกครับ อ่าดูห้องเครื่องต้องบอกว่าใหม่นะตัวนี้ก็คือมาแบบเดิมๆเลยนะ ไม่มีการดัดแปลงนะครับนี่เลยน็อตฝากระโปรง อ่ะเบื้องต้นเลยครับน็อตฝากระโปรงตัวนี้เดิมมากๆซูมมาใกล้นะครับเมื่อกี้ อ่ะไม่มีขยับนะ นี่เลยไล่ดูครับเม็ด หมดทุกอย่าง ผมรับประกันนะตัวนี้ไม่มีประวัติชนมาครับไม่มีจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอน สวยครับคันนี้อ่ะ ไปแบบรวดเร็วครับน้องกิม นะ มาเลยครับรอบคันมีไหมมีตำหนิไหม ไม่มีนะล้อแม็กครับสีดำมาจากโรงงานตามสไตล์ Athlete นะ Athlete ดูง่ายๆครับ นี่เลยสติกเกอร์สีส้มไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะ จะมีสติกเกอร์ Athlete นะครับสีส้ม ตัดสวยมากๆเลยอ่านี่เลย อันนี้ของแท้นะบางคันติดมาติดมาหลอกๆนะพี่สี่คูณสี่ diff lock ของจริงครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในดูรอบคันกันก่อน มีกล้องหลังมาให้นะเอารีโมท มีกล้องหลังมาให้กระบะนะครับ ติด roll bar มาให้แล้วจากศูนย์มิตซูสวยมากๆเลย นะไม่มีตำหนินะพี่คันนี้เท่าที่ดูนะ พาชมรอบคัน สีนี้ให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องบอกว่าสวยมากๆครับบันไดคู่ข้างมีมาให้เดี๋ยวไปชมภายในครับว่าภายในสวยขนาดไหนไปเลยครับ ที่ภายในฝั่งคนขับก่อนนะครับก็เบาะหนังนะเป็นเบาะหนังสีส้มตัดดำนะครับก็เป็นสไตล์ของ Athlete นะครับผมก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะ นะครับ Athlete ครับปักมาให้แล้วเรียบร้อย Athlete แท้นี่ครับเบาะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมสามารถเลื่อนไฟฟ้าได้ อ่าฝั่งคนขับจะเป็นเลื่อนแบบไฟฟ้านะแต่ฝั่งทางโน้นจะเป็นแบบ manual นะครับผมก็เป็นไฟฟ้าแค่เฉพาะ คนขับ อ่าอ่ะตัดภาพมาที่มุมนี้ครับคอนโซลก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับผม ต้องบอกว่าคอนโซลเดิมๆเลยตัวนี้ครับหน้าจอมีหน้าจอมาให้นะแอร์ อ่าแอร์เป็นแบบ ดิจิทัลหรือเปล่าเดี๋ยวขอสตาร์ทดูก่อนนะ อ่านี่ครับ ปรับอุณหภูมิปรับองศาตรงนี้นะนะยี่สิบ สิบเก้าตัวนี้ก็ปรับ ความแรงของพัดลมนะครับผมหน้าจอมีมาให้มีกล้องมองหลังนะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอย ตัวนี้เป็นแบบหกเกียร์นะครับผมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามถึงเกียร์หกนะหก speed มีเกียร์ อาร์ เป็นเกียร์ที่เจ็ดข่มลงนะข่มลงเหมือนนาวาร่าครับกดลง ปั๊บนี่คือเกียร์ถอย นี่ครับมีกล้องมองหลังมาให้ชัดเจน อ่านี่เลยครับ signature ของคันนี้นี่ครับ เกียร์ four นะขับ four นะครับคันไหนไม่มีแสดงว่า four ปลอม <laughs> อันนี้ four จริงนะครับผมนี่ครับ ต้องบอกว่าสายลุย ต้องมาแล้วแหละพี่เพราะว่าคันนี้ราคาต้องบอกว่า จับต้องได้นะ ไปออกมือหนึ่งก็หลายบาทนะพี่แปดเก้าแสนนะครับผมคันนี้ ขับ four ห้าแต่แพ้อ่ะเดี๋ยวไปชมห้องโดยสารแป๊บหนึ่งครับน้องกิฟห้องผู้โดยสารก็ กว้างขวางดีครับผมเบาะก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มีที่ วางแขนมาให้มีที่ใส่แก้วน้ำด้วย พาดูสภาพรอบคันนะคันนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสภาพเดิมๆครับมาใหม่เลยคันนี้ครับย้ำอีกครั้งครับ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ สี่คูณสี่ นะออกห้างป้ายแดงครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่วันนี้ครับวิ่งไปแค่ ห้าหมื่น โลผมจะมาขายถูกกว่าป้ายแดงอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาทเหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้นะเครดิตดีฟรีดาวเช็คเครดิตผ่านเอารถไปขับเลยพี่ใครสนใจติดต่อทศได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ